Fill me out with your smile. Now the sunshine bleeds the light. Fill me out with a flame. I will let you in this game.
โอเคครับ ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม ODEN TV กันอีกแล้วนะครับ ซึ่งในเกมนี้เราก็จะมาเล่นคีร่าในตำแหน่งของ jungle นะ ก็ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับ ก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปเนาะ โอเค เกมนี้เนี่ยเราหยิบคีร่ามาเจอตัวใหม่นะ ไม่รู้ว่าจะสู้ได้หรือเปล่านะ แต่จากที่ผมไปดูรีวิวหลายๆช่องนะครับ คือตัวของตัวใหม่เนี่ยค่อนข้างที่จะเก่งอยู่นะ เออ ก็เก่งนะครับ แต่ก็มาดูนะครับว่าเกมนี้เนี่ยเราจะเล่นกับเขาได้หรือเปล่านะ ผมมองว่าคีร่าสู้ได้สบายนะ ตัวมันก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้นนะครับ ไม่ได้เก่งเวอร์นะ โอเค ซึ่ง carry ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเป็นตัวใหม่นะ ผมก็เลยอยากหยิบคีร่ามาชนดูนะครับ แท็กกลางตามระเบียบนะครับรวยๆนะ เกมนี้คือจะเน้นทำเกมมากนะครับ อาจจะฟาร์มน้อยนะ ถ้าเวลสี่เนี่ยผมจะพยายามเดิน gank เรื่อยๆนะครับ เวลสี่ปั๊บก็คือ gank เลย ไม่ต้องฟาร์มจบทุกกองนะ ยังไงเหมือนจะมีการ fight แล้วมา fight ในป่าเราอะดี อย่างนี้ต้องเอาให้สุดนะ ตามอยู่นะครับ เรียบร้อย flicker ก็ไม่รอดนะครับ แล้วบูยังไม่ตีด้วยดิ แต่ว่าไม่ได้นะ เหมือนฟอร์เรนจะมานะครับ ตรงนี้มาเยอะด้วยดิ ต้องถอยก่อนนะเพื่อน ไม่ไหวจริงนะครับ เดี๋ยวตรงนี้เราทำการดัก เฮ้ย อะไรอ่ะ โอ้โห เมื่อกี้คือโดดโคตรไกลนะ เหมือนจะบั๊กหรือเปล่า ทุกคนเห็นไหมเมื่อกี้ ช็อตเมื่อกี้คืองงมากนะครับ อาจจะเป็นมุมบั๊กหรือเปล่ามุมนี้ ตอนแรกผมคิดว่าจะกระโดดไม่ข้ามด้วยนะครับ
ท่านคือคนที่พิเศษที่สุดของ
โอเค ตอนนี้เราก็เก็บมังกรนะครับ โอเค ดักดูก่อนนะ เอาแล้วตูเลน เรียบร้อยครับ ต้นเกมเก็บมาสามตัวนะ สองนาทีสามคิวนะครับ ถือว่าตรงนี้ไม่ได้นะ ตอนแรกว่าจะเข้าเลสนะครับ เหมือนจะมีฟอร์เรนดักอยู่นะ
เจ้าซ่อน
แล้วผมวิ่งลงล่างเลยดิ เกมนี้คือ เน้นเน้นทำเกมนะครับ โอเคไม่ได้ก็กลับมาวน timing นะ
เซฟีรา
อาจจะต้องฟาร์มจากแดงไปจบฟ้านะครับ ฟาร์มย้อนกลับนะ ก็ ไม่เสีย timing เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเราทำเกมได้ไง แต่ถ้าเกิดว่าเราออกมา fight แล้วทำไม่ได้เนี่ย timing ป่าเราจะเสียนะครับ อันนี้ก็
อันไหน
ต้องระวังนะ
กันนะ
ฟาร์มไปก่อนครับ ตรงกลางเหมือนจะมีการ fight นะครับ แล้วแลกกันไปคนละ kill นะ โหแล้วเหมือนว่าเพื่อนเราจะได้เปรียบอะดิ ฟอเรนอยู่ไหนเอ่ย อย่างนี้ก็เสร็จนะครับเลส ซินิเทียไม่ต้องเล่นนะเกมนี้ อ้าว เหมือนว่าฟอเรนจะไม่กลับด้วยนะ
อันไหนตัวจริงกัน
โอ้โห ไม่ถึง โห มูลาด อย่าบอกนะว่า เรียบร้อยมูลาด โห แล้วมันจะสวนด้วยดิ ฟอเรนตัวนี้มันตึงนะครับ แอบตึงนะ เมื่อกี้คือเขาจะสวนเราด้วยนะ
นะ
ถ้าเกิดว่าเราเลือดน้อยเนี่ย อาจจะตุยได้เมื่อกี้ โอเค เราก็กลับมาฟาร์มหาเลือดนะครับ เรื่อยๆนะ ซินเทียเกมนี้ก็ ชิวๆนะครับ เพราะว่าต้นเกมเนี่ยเขา ทำเกมไม่ค่อยได้นะ โดนแบบ ตายเยอะด้วยแหละ ต้นเกมตายสองตัวนะครับ เดี๋ยวเรามาดักนะ ตูเลนมาซอยนี้จริงเหรอ โอ้โห โดนยก เอาไปเจ็บหนึ่งครับ แล้วข้างล่าง อย่างนี้โดนนะครับ เกาะหัวไปก่อน เอาไปหนึ่งเจ็บ โห จะตายนะน่ะ ปิดด้วยเพื่อน ฝากด้วย
หา
มาอยู่ โห flicker โอเค หลบได้
รอพวกแก
บอดัมมาว่ะ ต้องถอยนะครับ แล้วบอดัมจี้ตูดไง เนียนตีหรือเปล่า ต้องออกนะครับ ซีเนเทียอยู่กลาง เราไปซอยนั้นไม่ได้นะ คือ map ใหม่เนี่ย ผมค่อนข้างที่จะเดินติดขื่อเยอะมากนะครับ คือมันไม่ชินอะโดนเดินติดขื่อติดก้อนหินหรือว่า ใช้ skill อย่างเงี้ย คือแทบจะติดขื่อเยอะมากนะครับ
ซ่อนนะ
ใครเป็นบ้างก็สามารถคอมเมนต์ข้างล่างคลิปได้นะครับ ผมแทบจะโดนบ่อยเลยนะ เออ ไม่ได้ เอ้า เราป้อมตีผมเฉย เลือดไม่พร้อมนะครับ อย่างนี้ ไม่พร้อมก็ไม่ต้องเล่นนะ กลับมาวน timing หาเลือดนะครับ สกอร์ตอนนี้เราก็ฆ่ามาห้าตัวนะ ถือว่า
ของข้า
no assist นะครับ ห้าศูนย์ศูนย์ นะ last shot อย่างเดียวนะ ไม่ใช่ดิ
กำลังไปหานะ
ยังไง ฮีโร่ใหม่ โห แล้วเขาแปะ เรียบร้อยครับอย่างนี้ มา ตอนนี้เราโดดใครก็ล่วงนะครับ ขอแค่โดดโดนนะ แค่ได้คอมโบนะครับ แต่ว่าไม่โดนนะดิ มีอีกชุดนะ โห คือใหญ่เกิน ต้องเดินอ้อมมาทุกคน ผมท้อว่ะ โห แล้วเพื่อนผมโดน ไม่ได้นะครับ
เป็นของ
ไม่มีอันตินะ เอาแล้วบอลดัมเข้ามาเช็ค โอ้ ฟอร์เรนมา โอเค ดอกว่าวนะ ยังรอดอยู่นะครับ เดี๋ยวเราอาจจะต้องกลับมาฟาร์มก่อนนะ เพราะว่าเลือดเราไม่พร้อมนะครับ ถ้าโดน shutdown ขึ้นมาเนี่ยอาจจะเกมพลิกเกมเปลี่ยนได้นะครับ ใจเย็นๆนะ ค่อยๆเล่นนะครับ ฟาร์มไปก่อน หาเลือดไปก่อนนะ
ระหว่างข้ากับเซฟิร่างั้นเหรอ
ก็ patch นี้ก็ค่อนข้างที่จะมีอะไรเปลี่ยนใหม่เยอะมากนะครับ ค่อนข้างที่จะน่าสนใจนะ อาจจะต้องแบบใช้เวลาศึกษานิดนึงนะครับ ในการเดินเกมนะ คือเกมนี้ผมอาจจะเดินแบบปกตินะ แต่มันอาจจะมีวิธีใหม่ใหม่ๆเข้ามานะครับ เดี๋ยวจะลองไปศึกษาดูนะ โอเค
ส่งออกไปแล้ว
เหมือนจะเห็นแวบๆนะ เฮ้ย อย่างนี้อยู่คนเดียวหรือเปล่า อยากจะวัดใช่ไหม เรียบร้อยครับ โคตรแรงนะ แทบจะเถียงได้นะ ถ้าเขาเบิร์ดเราไม่ตายเนี่ย เขาก็ตายแทนนะครับ แลกกันคนละหมัดนะเมื่อกี้ โห มีอีกชุดนะ แล้วยกก็ดี เว็บกลางเข้านะครับ ฟอร์เรนมา ฟอร์เรนเนี่ย เหมือนจะโฟกัสเราด้วยนะเมื่อกี้ ยังไงเพื่อน ถอยดีกว่าไหม เพื่อนโลจัดเลยนะ ผมว่าแอบตรงนี้น่าจะได้นะ ถ้ามีใครมานะ เขาเช็คกันดิ มา ตอนนี้เราได้เป็นฟอสการ์ดแล้วนะครับ เพื่อเอามากันพวกตัวใหม่เบิร์ดแล้วก็ทูเลนนะ อย่างนี้น่าจะกันได้อยู่ เพราะว่าฟอสการ์ดมันก็ได้เลือดค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ โอเค ฟาร์มไปก่อนนะ เวลาเราโดนเบิร์ดอย่างเงี้ย มันอาจจะช่วยได้นะครับ ฟอสการ์ดนะ ตอนนี้ก็เกมทรงๆอยู่นะครับ อาจจะรอจังหวะ Dark Slayer นะ เพราะว่าเอาแล้วตัวมันชื่ออะไรจำชื่อไม่ได้อะ มีซินิเทียตรงนี้ด้วยนะครับ ค่อยๆเล่นไปนะ ผมอาจจะยังไม่เล่นสุดมากนะ เกมมันทรงๆอ่ะ ถ้าเกิดเราเข้าไปโยนอย่างเงี้ย เกมอาจจะเปลี่ยนได้นะ ขู่ๆไปก่อน โอเค ตีแค่ป้อมนะ ผมจะไม่เล่นแบบอะไรที่มันเสี่ยงๆ แบบเข้าเป็นสองหนึ่งสามหนึ่งอย่างเงี้ย แล้วอย่างนี้โดนนะเนี่ย มีทอยก็เอาไม่อยู่นะตอนนี้ แทงก็ยืนไม่ไหวนะครับ โอ้โห ฟิกกันละนาว โอเค ได้ป้อมพอเพื่อน โอ้ฟาเรนเข้ามาลำ ใจเย็นนะ แปะไปแล้วนะครับ คือมันขึ้นบ้านยากมากนะ โอเค ได้ป้อมล่างนะครับ ตรงนี้ ถือว่าคุ้มแล้วนะ ถอยดีกว่าไหมเพื่อน แต่ว่าผมทำบนดีกว่า ให้เพื่อนเล่นไปนะครับ โฟกัสป้อมนะตอนนี้ ถ้าเกิดว่าเราได้สามทางเนี่ย มันจะเล่นง่ายขึ้นนะ แต่ว่าตรงนี้มีเบลดัมมาดิ ต้องถอยนะ เดี๋ยวกลับมาเอา Dark Slayer แล้วก็ค่อยขึ้นก็ได้นะครับ ถ้าเอาชัวร์จริงก็รอ Dark สิบห้านะ เกมนี้น่าจะทรงๆอยู่ เหลือแค่ป้อมบนป้อมเดียวนะครับ ตอนนี้ เราก็เข้ามาฟาร์มหาเลือดก่อนนะ ไม่ใช่หาเลือดดิ เออ เอา buff ฟ้าก่อน เลือดเต็มหลอดจะหาเลือดยังไง ตี Dark เพื่อน เดี๋ยวเพื่อนโซนไป ยังไง วิ่งมาขู่นิดนึง โห เดินติดขื่อเยอะจัด คือก้อนหินอะไรจะเยอะขนาดนั้นนะครับ งงว่ะ อย่างนี้เดินแหลมหรือเปล่า อย่างนี้ได้หมดนะเพื่อน ต้องใส่สุด โอ้ โดนแลกเลือด ฝั่งตรงข้ามตายสามตัวนะครับ เอา หลบได้นะ เจ็บนะ จะตายนะครับ จบได้นะเพื่อน ตีบ้านแล้วครับ อย่างนี้ จี จี ครับผม โอเคก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับการเล่น อ่า คีร่านะ ซึ่งเจอตัวใหม่อย่างนี้ก็ผมว่าก็สู้ได้นะ แถมยังล้วงง่ายด้วยนะ เออ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตามให้กันด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
We'll burn down the night. Coming just like the sunrise. You know that we gonna light it up.